ใบหน้าของคนธาตุไม้ คือคนที่มีรูปทรงใบหน้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือทรงตรงยาวๆ จุดสังเกตหน้าผาก คาง ตัดตรง และด้านข้างยืดยาว ธรรมชาติของคนธาตุไม้ เป็นคนที่รักอิสระ มีความยืดหยุ่นสูง มีความสามารถ คิดสร้างสรรค์ ชอบคิดนอกกรอบ มีความเป็นนักประดิษฐ์และศิลปินอยู่ในตัวทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยึดติดกับกฎเกณฑ์ ระเบียบ วัฒนธรรมเก่าๆ ทำให้เขาเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลง รักการพัฒนาให้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเก่ง จุดแข็งของผู้ที่มีใบหน้าธาตุไม้ คือเป็นนักพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เพราะจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ นอกกรอบ มีความฉลาด ไอเดียบรรเจิด คิดสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนได้ อย่างยอดเยี่ยมด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นผู้ที่มีไอเดียแปลกใหม่อยู่เสมอ จุดอ่อนของผู้ที่มีใบหน้าธาตุไม้ เป็นคนรักอิสระไม่สนใจในกฎเกณฑ์และไม่ค่อยแคร์คนอื่น ทำให้กลายเป็นพวกแหกกฎเกณฑ์ ไม่สนใจกติกา กลายเป็นคนนอกคอกในสายตาของหลายๆคน ทำให้เขาเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ยากสักหน่อย โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทไม่อยากจะอยู่ใกล้ นอกจากทำตัวอยู่เหนือกฎเกณฑ์ เขายังเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง อยู่กับความคิดตกอยู่ในภวังค์ เวลาเกิดไอเดียใหม่ๆ ไม่สน ไม่แคร์ว่าใครจะพูดถึงตนเองว่ายังไง ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทจะไม่เสวนาด้วย ทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะคิดว่าหยิ่ง ความสำเร็จของคนธาตุไม้ เพราะนอกกรอบจึงสำเร็จ เป้าหมายของคนธาตุไม้คือการสร้างชื่อเสียง การสร้างความจดจำคนธาตุไม้จำนวนไม่น้อย เป็นคนคิดใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนทะเยอทะยาน มักใหญ่ไฟสูง เพียงแต่เขาต้องการสร้างตำนาน หรือต้องการให้คนอื่นจดจำในสิ่งที่เขาลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ การประพันธ์ การแสดง สิ่งประดิษฐ์ มุมมองความคิด เหตุที่คนธาตุไม้มีความต้องการเช่นนั้น เนื่องมาจากเขาเป็นคนที่มีมุมมองความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นหรือที่เราเรียกว่าคิดนอกกรอบ หรือคิดแตกต่าง ด้วยกระบวนการคิดแบบนี้ทำให้หลายครั้งเขามักถูกมองว่าเป็นคนที่แปลกแยก บางคนอาจจะมองว่าเขาเป็นตัวประหลาด ที่แย่ไปกว่านั้น มองว่าเขาเป็นสิ่งแปลกปลอม จึงทำให้คนธาตุไม้จำนวนมาก ถวิลหาการยอมรับจากผู้อื่น ยิ่งถูกรังแกหรือถูกกีดกัน คนธาตุไม้ที่มีความต่างอย่างสร้างสรรค์ก็จะใช้แรงกดดันดังกล่าว มาเป็นพลังในการดำเนินชีวิต พยายามที่จะสร้างผลงานให้คนอื่นยอมรับในความคิดหรือมุมมองของเขา นอกจากการเปลี่ยนพลังกดดันมาเป็นแรงผลักดันในชีวิต คนธาตุไม้จำนวนไม่น้อย ก็เป็นคนที่มีอารมณ์แบบศิลปิน เขาก็จะใช้สิ่งเหล่านี้มาสร้างสรรค์งานศิลปะในแบบต่างๆ ตั้งแต่การเป็นนักแต่งเพลง นักประพันธ์ นักเขียน นักประดิษฐ์ ที่เหนือยิ่งไปกว่านั้นคือบางคนสามารถหันเหมาในด้านการบริหาร จนทำให้เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงก็หลายคน